ฮึบสวัสดีครับเจมาตกกลับมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับของขายเช่นเดิมนะครับ ของขายวันนี้ก็ไม่ใช่ของขายธรรมดา เพราะเรามีกิจกรรม อื่นมาด้วย ก็คือกิจกรรมเติมเงินรับเพชรเพิ่มนะครับก็ต้องบอกว่านานๆทีจะมีมาเพราะฉะนั้นไปเติมกันซะด้วยนะครับ เริ่มกันที่อะไรก่อนดี เริ่มกันที่กิจกรรมเติมเงินก่อนละกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 3 เดือนกรกฎาคมถึงวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับ ก็ เติมเงินนะครับคล้ายๆอันนี้ คล้ายๆนี้ก็คือเติมเงินนะครับ มี 1 เพชร 90 เพชร 300 เพชร 500 เพชร แล้วก็ 900 เพชรนะครับ น้องก็จะได้ของนะครับ อันนี้ยังไม่มีเหรอทำไมพี่ไม่มี ของแปะ1เพชร 90 เพชร 300 เพชร 500 เพชร 900 เพชรนะครับ น้องจะได้ กล่องนะ กล่องเพชรมาอย่างละกล่องนะครับ ซึ่งในกล่องเพชรเนี่ยก็จะสุ่มเพชรนะครับ ออกตั้งแต่ 37 เพชร 77 เพชร 177 เพชร 777 เพชร 1,777 เพชร แล้วก็ 7,777 เพชรนะครับ ถามว่ามันคุ้มไหมก็ ไงก็คุ้มเยอะป่ะ เติม 1 เพชรได้คืน 37 เพชรอะหรือว่าต่อให้แบบเติม 900 เพชรแล้วได้คืน 37 เพชร มันก็คุ้มเพราะว่า น้องได้ฟรีไง ถูกไหม เราไม่ได้ไปแบบหักเพชรน้องซะหน่อย ที่สำคัญคือต่อให้น้องดวงซวยสุดนะ น้องเติม 900 เพชรนะครับ น้องก็ได้คืน 185 เพชรนะ ซึ่งมันคิดเป็นประมาณ 20% ก็เหมือนได้โบนัสต่ำสุดคือ 20% เลยกับการเติมเงิน 900 เพชร แล้วก็ได้คืนมานะครับ แต่ถ้าเกิดใครดวงดีๆ น้องอาจจะเติม 9 เพชร 1 เพชรปั๊บได้มา 7777 เพชรนะครับ เป็นเศรษฐีอะไรก็ว่านไปได้ วันที่ 3 ถึง 7 คุ้มแน่นอนนะครับ เอาตรงๆก็คือคุ้มแน่นอน แต่ว่าจะคุ้มมากคุ้มน้อยก็แล้วแต่คนนะครับ ไปเติมมาด้วย ใครที่มันไม่ดูคลิปก็สมน้ำหน้าถ้ามันเติมเงินไปก่อนนะครับ ไม่รอถึงพรุ่งนี้ โอเค ต่อมานะครับ เรามาดูที่กิจกรรมของขายกันบ้างดีกว่า ของขายรอบนี้ก็จะเป็นกาชาแบบธรรมดา ก็คือขายตัวนี้แหละนะครับ ขายตัวนี้ อุ๊ย ยังไม่สุ่มเลย สุ่ม อย่าเกือบมากสิพี่ 114นะ 119นะ ได้ยังได้ ทีนี้ก็สวยดีนะครับ เปิดไปเลย น่ารัก นะครับ ต่อ เอาแวะมา เป็นกาชาคล้ายๆแบบนี้นะครับ ก็คือใช้เพชรในการสุ่มเลยนะครับ การสุ่ม อยู่ที่ครั้งละกี่เพชรวะ แย่ละ ลืมจบมาแน่นอน น่าจะลืมจบมาแต่ไม่เป็นไรไม่แพงไม่แพงจำได้ว่าไม่แพงนะครับสุ่มครั้งละไม่กี่เพชรนะซึ่งเวลาสุ่มเนี้ยน้องก็มีโอกาสได้ของไปเลยแล้วก็ได้เป็นโทเค็นนะครับที่สามารถเอาไปแลกตัว หัวที่น้องต้องการได้นะของแล้วก็ในเขาเรียกว่าไอเทมรอบนี้เนี่ยมันจะเป็นทรงผมนะครับซึ่งก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะมีทรงผมใหม่อยู่3อันแล้วก็มีทรงผมเก่าอยู่อีกเต็ม นะครับ มาดูทรงผม เก่าๆกันก่อนดีกว่านะครับมีแว่นด้วยนะครับแว่นเก่าๆชุบ ย้อนไปก่อน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอเทมระดับสีม่วงนะครับที่อยู่ในตู้นี้ <coughs> มาเลย มีแว่น งงงวยอันนี้2โทเค็นเท่านั้นในการแลกนะครับ แว่นเด็กคลิปอันนี้นี่ก็เท่นะครับอันนี้ก็2โทเค็นเท่านั้น แล้วก็แว่นตาตักไลฟ์นะอันนี้ก็2โทเค็นเท่านั้นสามอันนี้ก็ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะครับ ส่วนใหญ่ของมันจะ2โทเค็นหมดเลยยกเว้นของใหม่ที่จะใช้3โทเค็น นะ มาที่ทรงผมกันบ้างนะครับทรงผมก็ โอ้โหน่าจะหายากอยู่ ขอไล่ๆดูแบบไวๆแล้วกันเจออันไหนก็จะจิ้มให้ดูไม่เจออันไหนก็ขอข้ามเพราะว่า ทรงผมนี่ บางอันจำชื่อไม่ค่อยได้บอกตรงๆนะครับ ชื่อ โอเค มาก่อนเลย ชึบ ชึบ หมวกอันนี้ Summer Party นะครับก็2โทเค็นเช่นเดียวกัน แล้วก็ ต่อมาไปที่ ไม่ใช่ อันนี้หน่วยรบพิเศษหญิง นะครับ นี่อันนี้ก็2โทเค็น มี อยู่ไหนอยู่ไหนนี่อาทิตยานะครับทรงผมอาทิตยาก็2โทเค็น หาก่อนนะ เยอะเหลือเกิน ไม่ใช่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  แต่เอาเป็นว่าถ้าข้ามไปก็ไม่เป็นไรนี่ The Bartier นะครับตัวนี้ ผม ฟูฟ่องน่ารักดี นะครับ แล้วก็ มีอะไรกันหาแป๊บ หายากตรงผมเนี่ย ไม่ใช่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  ที่อาจจะเป็นของผู้ชาย แต่ว่ามีอันที่แบบใส่ได้สองเพศอยู่ นะครับ ก็คือ นี่ อูฐ สุดหล่อเท่นี่ แกะ สุดหล่อเท่ นี่แล้วก็ ลาสุดหล่อเท่นี่นะครับ สามอันนี้ก็ใส่ได้ทั้งสองเพศเลย
Screaming and biting your flow now. Don't forget me. I'm
เอาสกายเลอร์มาดูบ้าง
LTP.
นะครับ โอ้ความจริงลืมหมวกทรงผมผู้หญิงอีกอันนึงอันน่ารักด้วย โอ้อยากกลับไปจังเดี๋ยวแป๊บนึงขอเปิดของผู้ชายด้วย <coughs> เลย นี่นะครับ นี่ นะ นี่นะครับ น่ารักไหมน่ารักนะครับ แล้วก็ของผู้ชาย ของผู้ชาย มีอีกอะแต่ขี้เกียจ
Đêm nay chúng
Speak louder.
หา
I want to know all.
ง่ายๆเลย ของผู้หญิงที่กิ๊บบอกว่าข้ามไปนะครับ มีอันนึงน่ารักก็คือตัว คล้ายๆแบบ ทรงผมเป่าๆสองข้าง แต่ว่ามันจะเป็นแบบสีเงินไฮไลท์แดง นะครับไหนว่า แต่ก็2โทเค็นเหมือนกันนะ ถูกๆเลย ไม่ใช่ ใช่ อยู่ไหนอ่ะ ทำไมไม่เจอล่ะ จะเซฟไว้ว่าเป็นทรงที่ชอบเหรอ ชึบ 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 ไม่ใช่ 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 อ้าวหาย อ้าวหายจริง <coughs> คล้ายๆอันนี้แต่ไม่ใช่อันเนี้ย หายไปไหนล่ะ จำผิด มันต้องเป็นสีนี้เหรอ หาแพรบ อยากโชว์ไม่งั้นไม่นั่งหาไม่หรอก เพราะชอบทรงนั้นสวย ไม่ใช่ขโมยนี่คะแต่คล้ายๆกัน Inflame Terror หายอะ เซฟไว้เหรอ เพราะมันหาไม่เจอเพราะอะไรไหม เพราะมันเป็นสีทอง ไปหาเหอะแล้วไล่แต่สีม่วงมันคงจะนี่ น่ารักว่ะ มีหน้ากากปีศาจข้างหลังด้วยนะครับ ก็ถ้าอยากได้ก็ไปจัดกันได้นะครับ วันที่ 3-16 นะครับ อันนี้ แต่ว่าอย่าลืมเติมเงิน 3-7 นะ เติมเงินก่อน สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube IG TikTok ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า